สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งนึงผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน อี พี ที่ สี่สิบสาม นั่นเองนะครับผมหลังจากเมื่อ อี พี ที่แล้วมีแต่เรื่องว้าวๆ
อืม
ให้ผู้อาวุโสแบบว่าตกใจหมดเลย
<laughs>
ทั้งอ่าก็ไล่มาก่อนก็เป็นเรื่องของการแบบว่าทำพิธีเนาะในการเป็นอัศวินรับใช้
อืม
ใช่
อ่ะฮะ
ของหานอี
อ่ะฮะ
กับทางด้านของเฮาเฉินซึ่งแบบว่าโอ้โหมันขลังจริงเนาะ
ครับ อืม
อืม
แล้วอยู่ดีๆก็ว้าไปดินแดนอ่าดินแดนอะไร
อ่า
ประอะไรประธานพร
ประธานพร
เออเพราะว่าได้รับการสืบทอดพลังมาจากเฮาเฉินอีก
เออ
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 อันนี้ก็ว้าวไปอีก
เหมือนแบ่งแบ่ง
เออแบ่งให้
ผู้บริสุทธิ์เรืองรอง
ผู้ส่วนเรือง
เอออะไร
อ่า
รอง
อย่างนี้ก็แบบโอ้โหหาดีก็แบบโอ้โหว้าวจริงไหนจะมาว้าวเรื่องของจาเย่หัวอีกมี
ใช่ อ่า
อ่า
พลังวิญญาณไม่ถึงไม่ถึงสิบใช่ป่ะเออแต่ว่าฝึกมาตัวเองมาได้ขนาดนี้
ไม่เออไม่จริงเยอะ ระดับห้าเออ
อืมระดับห้า
เออยิ่งว้าวเข้าไปอีกเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อช่องตัวเองแอนิเมะเรื่องนี้ใน
อืม
อี พี ที่สี่สิบสามนะครับนี่คือทำอะไรอ่ะ
อันนี้พลังไอ้นี่นี่
啊！居然从九点
เออพลังวิญญาณก่อกำเนิด
直接提升到了五十三点先天内灵力，
เก่าแต้มเพิ่มเป็นนักศึกษา
เอ้าเพิ่มให้อาจารย์เหรอ
เออไม่จานหรอใช่
不可思议！
ทำสัญญาอะไรศิษย์อาจารย์ปะอะไรสักอย่าง
เออ
เลิศเกิน
ลดเกินอ่ะ
老师他没事吧？放心，刚经历完二次觉醒，
ติน
อืม
你老师还得休息一会儿，我会在这里照顾他。
ป๊าด
明天你先去一趟藏宝阁。藏宝阁？
หอสมบัติ
嗯，初赛前十的奖励你还没领呢。
อืม
อ๋อจิวซิอันดับแรก
盟主大人，
ท่านพี่
您说要让龙皓晨单独去领初赛前十的奖励？没错，我对这个孩子另有安排，毕竟他可是联盟历史上唯一的光明之子啊。
ให้แบลคนเดียวเปิดมาก็เซอร์ไพรส์หลายๆอย่างเลย
เออ
อืม
晚辈龙皓晨前来领取进入猎魔团初赛前十的奖励，这是令牌证明。
我管你是来干嘛？
เอา
เฮ้ยน่ารักอ่ะแต่ทำไมโหดจัง
แต่โหดนะ เฮ้ย
อู้
อันนี้ก็คืออะไรทดสอบอีกเหรอ
โอ้โห
ขอโทษนะนี่ให้รางวัลหรือว่าทำโทษอ่ะ <laughs> เอาเฮ้ย
เท่เกิน
โคตรเท่อะ
这人好强大的威压，我竟然连手指都动不了了。
โห
躲呀！你有
ระดับ
เซน
本事再给
เก้า
เย่
我躲呀！
หูทวดธงชัยเอ๋อ
前辈，
อ๋อ
我应该没有冒犯过您。
โอเค
冒犯！你
我在这世上就是最
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วว่าเพราะอะไร
不把你杀成马蜂窝！
เอา
ใจเอ๋อมาหน่อย
声月，
เซิงเย่
โอ้ย
โหอันนี้มาแรงกว่า
โอ้ ท่านผู้นำเมื่อวากี้เนี่ย
你又在这里欺负晚辈。
อัศวินผนึกเทพ
หยางเฮา หยางเฮาหานเหรอ
อืม
我能来看他一眼就不错了。走了走了。
อุ้ย อุ้ยแต่แต่เท่นะ
啊，前辈，这到底是什么情况？
不必在意，他向来如此。你跟我来吧，老夫杨浩涵，你可以叫我杨爷爷。
หยางเห่าหาน ปู่หยาง
ไม่ต้องตกใจไม่ได้สิมัน <laughs> มันแบบมันเหมือนรับน้องเลยกี่เนี้ย
หลบไม่ทันคือตายนะ
เออ
หอสมบัติพันธมิตรศักดิ์สิทธิ์ป๊าด
อ๋อสมบัติ
ออกมาเอารางวัล
杨爷爷，这就是领取奖励的地方吗？
嗯，
เลือกดาบหนึ่งเล่มปะวะ
这里的武器装备都是联盟几千年以来的珍藏，他们在等待每一个有实力又有缘的人。
跟王媛媛比赛完，我现在已经没有任何武器了。
อืม
这次一定要找到合适的，否则接下来的比赛会很被动。
这把剑叫月影，是一位九阶法神在风暴之巅找到的，他被冠以极速之名，
ดาบที่เร็วที่สุด
你可以试试。
อุ้ยเออเร็วจริงว่ะ
เร็วจริง
每把武器都有自己的得主
ไม่ให้จับด้วย
อ๋อ
标准，显然他并不认为你该选择它。
อืม
引冰之刃
ดาบแห่งมันคงทิ้ง
是由一块被冰封于万年寒冰中的龙骨所制，
ก็ดูยังไม่ใช่
剑身所过之处，皆化为冰霜。
它是寒冰属性，也不适合我。
这面盾牌名曰烈命，
ล่าสังหาร
据说是以魔神之
โล่อะ
เขาเขียนล่าสังหาร
骨所铸，
เออล่าสังหาร
威能无匹。但可惜恶魔气息过于浓厚。
อ่า
好强的杀气！
有的武器就像这面盾牌，考究的是内心。
啊！
อืมฉันว่าโล่สังหารแล้วเนาะว่าเขียนผิด
所以我已经给你选定了一个目标。
เฮ้ยเลือกให้แล้ววะ
เมื่อกี้แค่เดินผ่านดูเล่น
ดูเล่นดูเล่น
这幅画通往麒麟山谷，
ฉีหลิง
里面有一把沉寂了六千年的奇迹之剑，
โอ้โห มันต้อง limited
มาเป็นแนวเดียวตอนเวนั่นเลยนะไอสัตว์อสูรอะใช่ไหม
是联盟最具
ก็ผู้บริสุทธิ์อะ
เออ
潜力的武器之一。几千年来，无数强者前来挑战，却无一人能得到它。
มังกรเหรอ ต้องท้าประลองด้วยเหรอ
อืม
究竟是什么样的考验，竟然千年来都没人能通过？
入眼之境皆为考验，
ถูกตาต้องใจ
遵循内心，才能通达真意。
อุ้ย
赏月，你又在干嘛？
เอา
อันนี้ส่วนตัว
就这点实力，
แกส่งแรงเกิน
连我家凯儿一根手指都
เออ
อ๋
没
อันนี้ส่วนตัวไงส่วนตัว
อ
看上他哪儿了？嗯，光明之子，如果连你都无法获得他的认可，
อืม
那这把剑
อืม
将再无重见天日之时了。
พูดมาขนาดนี้ต้องได้แล้วล่ะ
ต้องได้แล้วล่ะจริงๆชีวิตของเฮาเฉินนี่เขาก็ไม่ได้พักจริงเนาะ
这就是麒麟山谷。
มีเรื่องให้ทำตลอดเลย
根据杨爷爷的说法，从现在起，奇迹之剑的考验也就开始了。啊，相由心生，境由心转。
当年辉煌年代被死灵法师终结后，人类陷入了几百年的战乱。于是，最强的神将大能想将上古流传下来的两把名剑融成最强之剑，以此去平定人类战乱。他不惜以自身心血为引，用上古精灵王族留下的宝石为媒介，终将双剑合二为一。而且此剑竟自生光和水两位剑灵，成为灵器，世人称之奇迹之剑。
ดาบจันทร์
但不想，没人能获得剑内双剑灵的认可，哪怕是铸造此剑的大能也不行。
โอ้โหคนที่หล่อมีก็ไม่ได้
后来魔族降临，即将消亡的精灵王族寻来，将其封印在这麒麟山谷内，
อืม
等待有缘人。没人知道这把剑的威力能达到何种程度，只听闻双剑灵还会伴随主人成长，这一点就连神器也难以做到。竟然有成长属性，那浩辰他能获得认可吗？
เอาหน่อยต้องได้ละของแรเทพขนาดนี้
เออมันต้องคู่กับหนูแล้วแหละ
怎么回事？
เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปไหนแล้ว
อุ้ย
啊！这些剑都在追着那团光，说不定它就是破局的关键。
โอ้ เฮ้ย ปู ถึงไหม มันต้านมันต้าน
อีกนิดเดียว แล้วไงต่อ
ได้เลยเหรอ
这是什么？
ยัง
อ๋ออะไรวะน่ะ
เอ้ย
อืม
声音没了，路也没了。看来我已经来到了奇迹之剑的第二关考验，
อ๋อ
只有解决这里的考验，才能继续前进。
เร็วดีเนาะ
เร็วถอยหลังไม่ได้ด้วย
อ๋อเป็นกุญแจสินะ
อ่าเปิดเข้าไป
这形状，啊，
กุญแจ
试试这个。啊，
เปิดผนึก
为什么只有那道门没有亮？
อืม
啊，或许只要点亮门上的水晶，就能找到出路。
ส่ง บับ ไป
ค่อยๆค่อย
果然，
ค่อยๆไป
只要用光球填满它就可以了。
อ้าวไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
ๆอ่าว่าแล้วว่ามันต้องไม่ง่ายขนาดนั้น
แงว
อ๋อ
เลือกให้ถูกเหรอ
เริ่มใหม่
难道说
เออหรือไม่ก็ระยะเวลาหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อาจจะต้องแบบดวงเดียวบึ้มเต็มเลย
这个机关是有时间限制？
เออ ใช่ไงมีวันจำกัด
เอ่อต้องเริ่มใหม่
啊！
อาจจะต้องจับให้ถูก
ต้องรีบเก็บเออ
看来得在芙蓉花掉落前将所有光球填进去，不然机关就会重置。
อ่า
อ๋อต้องเร็ว
เออเตะเลยเออ <laughs> ลดไปเลยเวลาหน่อยไปลูกไป เออเออ
เออเออเอออีกนิดเดียวอ่าไม่ทัน mission เวอร์
อ่าไม่ทัน ต้องไวกว่านี้
再快一点！
เออ
ชอบตรงที่เตะได้นี่แหละ
มันเลย เออเตะได้นี่แหละมันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะอ่ะ
เร็ว ไป ถึงไหม
กลับกลับมากดก่อน
ไม่ได้ไม่ได้กดไม่ได้
กลับมากด
ยังไงอะ
成功了！
เสร็จอีกนิด
ไม่เนี่ยมันต้อง
เดี๋ยวนิดเดียว
เดียว
ขาดลูกนึง
เงี้ยว
อยู่ไหน
怎么会？怎么所有光球都被填进去了，还差一点？
เออมันอยู่ไหนวะ
ยังขาดนิดหน่อยมันไม่พอ
อืม ตัวเองเปล่า
อะไร
相由心生，
เกิดจากจิต
เกิดจากจิต
境由心转。难道说？
จับได้หรอ
อุ้ย
โอ้โห
เกิดจากจิตนะ
โอ้ตายล้ำอย่างนี้เลย
ล้ำมาก
รีบรีบโยนเร็วรีบโยน
ต้องต้องฉลาดนิดนึงด้วยนะ
รีบโยนเดี๋ยวหลุด ปิ้งอ่า
ปาดเต็มร้อยเออ โถก็ไม่ยากเท่าไหร่ดิพ่อเฉินบอก
จะเสร็จหรือยังเหอะ
มันแค่เออมันต้องเข้าไปอีกป่าวะ
อาจจะมีด่านอีกก็ได้
是让我往前走吗？
นี่ โอ้โห ท้าทายอยู่นะ
ใจ
前面已经没路了，
ใจกล้า
这是要怎么走？
มันขึ้นอยู่กับจิตใจเรา
เออมันแบบว่า
เออ
ได้ไหม
อ่า
โอ้โห
啊！
แสงมันนำทางมาแล้ว
เออแสงมันทางไปแล้ว อ๋อตอนตอนตอนแรกคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรนะให้ห้อยนั่นนะโหนไป
โห เท่เกิน
โหนโหนไอ้เส้นนั้นไปอ่ะ
จะด่าไอ้คนคิดบททดสอบเลยนะว่าแบบมึงสร้างอะไรของมึง
เนี่ยดูดิ อันนี้นำทางว่ะ เออ
ลวง
ยังยัง เขาไปแล้ว
ต่อ เออด่านต่อไปเหรอ
这里就是最终的考验了。
นี่เหมือนกระโครงกระดูกหรือคน
คน ใครสักคนอ๋อเอ้า
เอ้า
อ่ะด้านมือตัวเอง
ดันมืออีกแล้ว
เออ
居然变成了我的样子！
โอ้ยกำลังแบบลุ้นเลย
เออ เออ
จะอย่างไรเมื่อต้องมา
อ่า
อืม
เจอร่างตัวเองอีกหนึ่งร่าง
ด้านมืดอีกตัวเอง
แถมจะเป็นด้านมืดด้วยนะเพราะว่าใส่ชุดสีดำมาเลยเนาะไม่รู้ว่าต้องเอาชนะให้ได้ยังไงจากการต่อสู้ไหมหรือว่าจะมี
แบบทดสอบอะไรเออ
กลอุบายอะไรอีกเออเพราะขนาดไอ้บททดสอบก่อนอันนี้ก็ยังมีเลยเนาะโอ้โหทั้งโยนทั้งเตะไปมันก็เกือบเต็มแล้วมันหายไปไหนวะอ๋อโอเคนึกได้มันต้องมอง
เออใช่
ต้องมองที่พื้นปุ๊บอ๋อมันอยู่ที่พื้นนี่เอง
มองข้างล่างพอดี เออใช่มันอยู่จากจิตใจเรา
ใช่
เออ
ถ้าเราคิดว่ามันใช่ก็ใช่
ก็คือใช่
ก็คือใช่
<laughs> ก็เหมือนตอนที่จะเดินเดินที่จะแบบคิดว่าไม่มีทางเดินไป
แล้วก็เลยหยิบเลย เอ อ
<laughs>
แล้ว
อืม
อ่า
ถ้าใจแน่วแน่คิดว่าใช่ก็ใช่
ก็ใช่
ก็ใช่แล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยไม่มีแล้วกลับดีกว่าอย่างเงี้ย
เออ โหน
โหด
โหน
จบเลยนะบททดสอบนี้แบบจบเลยนะเออแต่ว่ามันก็แบบว่าปูมาแล้วแหละ
อืม
ใช่
ดาบเล่มนี้ขนาดคนตีดาบเองยังไม่สามารถครอบครองได้
เออ
แสดงว่ามันจะต้องมีแบบว่าความพิเศษอะไรแบบ
มันอยู่มาหลายพันปี
มาก
ดาบศักดิ์สิทธิ์
แล้วยัง
ๆ
เออ
ยังไม่มีใครแบบว่าครอบครองมาได้สักทีอะไรอย่างนี้เออ
เออ จะคู่ควรเลยอะไรอย่างเงี้ยทางนั้นทางนั้นของพวกอ่าผู้โสอย่างนะใช่ป่ะก็มองเห็นว่าเอาละไหนๆก็เป็นผู้พิสูจน์ลองแล้วขอเทสหน่อย
อืม
อืม
ดูซิว่าจะสามารถไปเอาไอ้ดาบเล่มนี้ออกมาได้ไหม
แบบถ้าคนนี้ไม่คู่ครองไม่คู่ควรก็ไม่มีใครสมควรได้แล้วล่ะ
ไม่คู่ควร เออ
ดาบเล่มนี้ก็จะอยู่ในความมืดมิดไม่ได้
ดาบเล่มนี้เออ
ต่อไป
เจอแสงสว่างอีกแล้วอะไร
ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้มาจริงๆแล้วมันก็จะเป็นการแบบฝึกเฮาเฉินด้วยเนาะ
อย่างนี้ อืม
อืม
แบบเก่งขึ้นกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าดาบอันเนี้ยมันมีมันมีเลเวลในการเติบโต
เออเติบโต
อ่า
ไปพร้อมกับ
ของมันด้วย
ใช่
คนใช้ด้วยอะไรอย่างนี้เออ
ใช่ ตายทุกทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้แบบว่าค่อนข้างเข้าทางเฮาเฉินมากเนาะ
อาจารย์เย่หัวก็ได้พลังวิญญาณแต้มวิญญาณ
ได้เฉยเลยปะ
อืม
ตั้งห้าสิบกว่า
ขึ้นมาตั้งห้าสิบแปดป่ะจะไม่ผิด
ห้าสิบเจ็ด
เออ
ใช่
ประมาณนี้เออ
เจ็ดห้าแปดมันขึ้นมาเฉยเลยอ่ะก็เป็นอานิสงส์เหมือนกันจากน่าจะที่กิ๊บบอกก็จากการผูกสัญญาเป็นอาจารย์ลูกศิษย์ด้วยมั้ง
อืมน่าจะประมาณ
ส่งต่อแบ่งปันแบ่งปัน
อืม ได้หมด
แบ่งปัน
<laughs> แบ่งแชร์พลัง
ไหนใครอยากได้อะไรไหมก็บอกเขาเฉินมาเดี๋ยวมีอีกอะไรอย่างงี้แล้วก็มีเปิดตัวอันนี้ด้วยอ่าปู่ทวดของชัยเอ๋อ
เออ อ่า
อ่า
ใช่ไหมก็
อ่า
แอบเห็นข่าวมานานแล้วแอบกุ๊กกิ๊กกับหลานข้าดีนะ
ก็ว่าแล้วทำไมโมโหจังโอ้โห
โมโหจังแล้วก็แบบว่าขอนิดนึง
เออ
เออ
เออดูน่ารักนะไออาวุธอะแต่ว่าน่ากลัวนะ
แต่แต่โหดมากเลย
<laughs> โหดจริงนะรับน้องแบบขั้นสุด
ไอ้หลานเราเนี่ยเราไปชอบมันตรงไหนเออชอบได้ยังไงชอบตรงไหนเออ
ได้ยังไงวะ เออ ใช่เดี๋ยวพอรู้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของเขาก่อนอาจจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยคู่ควรแล้วก็ได้เนาะอะไรอย่างงี้เออก็มาดูกันต่อแล้วกันว่าใน
อืม อ่า
อี พี หน้าบททดสอบครั้งนี้ของฮาวเฉินจะลงเอยยังไงนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผม session กับอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน อี พี ที่ สี่สิบสาม นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ